อาบน้ำมาเหรอ
อาบที่ไหนละแบบเหงื่อทางนั้นเลยเนี่ยไม่เชื่อเค็มมากเลยดู <laughs> นี่ทุกคนครับพัดลมตัว แบบเสียบ เมื่อกี้ใส่น้ำร้อนแล้วคนเนื้อมันหนึบ คลิปนี้นะครับหลายคนขอมาเยอะมากนะครับให้พี่ขันตินะกินพัดลมกินได้นะครับวันนี้ติทำแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับให้ถึง 50,000 ไลค์นะครับถ้าถึง 50,000 ไลค์นะครับเดี๋ยวติจะทำแอร์กินได้ครับทุกคนเอาแอร์กินได้เลยช่วยกันดูจนจบเลยนะแล้วก็ นี่คือเบื้องหลังนะครับว่าแบบเฮ้ยขันติทำไมเหงื่อซกได้ยังไงนะครับ <laughs> หน้าอีกยังไม่พอแต่ตรงนี้แบบเอาน้ำหยอดมาให้หน่อย
ลงทุนค่ะลงทุน
ใช่ครับแบบร้อนร้อนร้อนเหงื่อออก โอ้ย ร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ยทุกคนครับใครร้อนแบบตีบ้างนะครับคอมเมนต์หน่อยทำไมช่วงนี้มันร้อนอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้เนาะ
ว่าไงพี่ติ
โอ้ ย
ตายแล้ว เอวนี่ตัวอะไรเนี่ยทำไมหน้าเป็นอย่างนี้
พี่ร้อนโบ
อาบน้ำมาเหรอ
อาบที่ไหนละแบบเหงื่อทางนั้นเลยเนี่ยไม่เชื่อเค็มมากเลยดู
อุ้ยอันนี้พี่ แฟนหนูซื้อมาให้น้องกวาง
นี่น้องกวางเหรออ๋อมีเขา
ใช่ ใช่อันเนี้ย
น้องควายชัดๆ เปิดซิเผื่อมันจะเย็นขึ้นกว่าอีก
เปิด ตายแล้วพอดีเขาซื้อมาตั้งแต่20 ปีที่แล้วอ่ะ
บ้าเหรอ20 ปีที่แล้วป้าเนี้ยแบตเบิดเสื่อมพังหมดแล้วแม่ไม่มีตัวไหนให้บ้างเหงื่อติด
โอ้ขันติแม่ก็มีตัวนี้ลูกต้องใช้มือกดนะลูก
โอ้ย โอ้แม่อันกระติดเดียวมันจะแรงได้ไงอ่ะเดี๋ยวลองดูสิ อุ้ย อุ้ยใช้ได้อยู่นะดูสิหน้าน้องตีอ่ะเป็นชะนีขาดน้ำเลย เดี๋ยวลองใช้อติบ้างนะ ไม่ติดอ่ะ
ติไม่มีดวง
โอ้ยแม่นี่ก็พังแล้วแม่ครับผมให้ตังค์100แม่ไปซื้อพัดลมมาเลยอันหนึ่ง
ตัวใหญ่ปากกาว
อุ้ยโบอ่ะถือพี่ได้ตัวใหญ่แล้วเอาไปเลย <laughs> ไม่ได้เรื่องนี่ทุกคนครับพัดลมตัว แบบเสียบมันต้องอมไปหรือเปล่า มันไม่ติดนะทำยังไงดีอะเสียบจมูกหรือเปล่าอะ
ก็100 เดียวมันก็ใช้ได้ครั้งเดียวลูก
แม่มันใช้ไม่ได้แล้วมันพังแล้วเนี่ยโอ๊ย เหงื่อหมดตัว เหงื่อหมดตัว
โอเค
3 2 1มา มันร้อนมากเลยอะเหงื่อพี่ไหลแบบซอกเป็นน้ำเลยทุกคน
เดี๋ยวฉันจะเป่าแล้วนะ
ร้อนร้อน ว้ายไม่ใช่เป่าปากตัวเอง เดี๋ยวยศโบเป่าพัดลมนะ อย่างนี้ไม่ใช่ เข้าใจไหมจะตีให้500เลยแม่ไปซื้อพัดลมตัวใหญ่มาเลยนะเร็ว
แบบนี้โซลาร์เซลล์นะลูก
อุ้ยไม่ต้องมีไฟก็ใช้ได้เลยใช่ไหมแม่โบนี่แม่รักฉันมากเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ต้องมีอันเล็กช็อกชาร์จไฟเฟยนี่
อเล็กช็อกชาร์จไฟเฟยนี่
เปิดทำไมเปิดไม่ติดอ่ะ
ก็อยู่ในบ้านไงไม่มีแดดสักหน่อยจะติดได้ไง เอามีดแม่ก่อน
ไม่รอมีดแม่แล้วหิวมากเลยทุกคน มันยังไม่เย็นเลยอ่ะ มันยังไม่หายเย็นเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะโบลองกินไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวฉันลองอีกนิดหนึ่งแล้วกันเนาะมันอาจจะแบบว่าต้องใช้วิธีนี้หรือเปล่า ชุ่มคอขึ้นนิดนึงอ่ะอาจจะต้องแบบนี้ก็ได้นะ ดีขึ้นหรือยังอ่ะ
ยังเลยนี่งั้นเราพาไปทำเมนูไข่ร้อนกันดีกว่า
อ๋อได้
เอาไปให้แม่กินสิ
เดี๋ยวเราไปให้แม่กินเนาะแม่ที่เอามาฝากแต่ไม่กินแล้ว ช่วยให้เย็นไม่ได้เลยร้อนมากเลยเนี่ย
แตงโมมันธรรมดาเรามาทำเมนูคลายร้อนกันดีกว่า
ไหนเมนูใครร้อนของเธอ
นี่ไง
ทำไมมันอากาศ
แล้วก็แตงโมที่เธออ่ะอยู่ไหนล่ะเอ๊ะ แตงโมมันเป็นยังไง
อุ๊ยขอโทษผิดลูกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาลูกใหม่มานะ
โอ้
นี่
ไม่ได้แล้ว
โอ้ยมาฉันทำเองครับนี่ไง นี่เรียบร้อยแค่นี้ก็แตกนี่ไง
อ๋อ อ๋อ
เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
อย่าเพิ่งกินสิเราจะมาทำเยลลี่แตงโมแล้วก็เยลลี่เมลอนดึงๆกัน
โอ้โหน้ำกระเด็น
โอ้ยเม็ดมันกินไม่ได้เนี่ย
แม่บอกกินไม่ได้ก็มาให้ทำไมเล่า
เอ้านึกว่าที่ทิ้งขยะ ของตีไม่มีเนื้อวางเลยอะ
ก็กินหมดแล้วอะ
และอันต่อมาเราก็จะทำเยลลี่ส้มด้วย
โอ้
เราจะใช้เจลาตินสำเร็จรูป
แกะเลยใส่อย่างแบบนี้เลยครับตบมือ เฮ้ยอีกที
น้ำร้อน1ค้าต่อเจลาติน1ซอง
ต้องระวังน้ำร้อนด้วยนะครับ
เทลงไปเลย
อุ้ยสีขึ้นมาแล้ว
จากนั้นเติมน้ำเย็นอีกครึ่งถ้วย
จ้าดา เมื่อกี้ใส่น้ำร้อนแล้วคนจนเขาละลายนะเขาก็จะเริ่มหายร้อนนะทุกคน
มาแล้วขันตีเยลลี่ผลไม้เด้งดึง
โอ้ยฉันโมโหฉันจะกินทุกอย่างไปหมดแล้วเนี่ยแล้ว กินยังไงอะ
ก็ใส่ปากเคี้ยวเคี้ยวเกินไปมันก็ออกมาเองแหละ
กวนแล้วนี่เอาเบอร์สองเอาเบอร์สองอากาศยิ่งร้อนๆคนยิ่งอารมณ์ไม่ดี
วิธีการกินนะก็ต้องกินเปลือก ข้างในก็ทิ้งไป
ก็ได้ กินเปลือกใช่ไหม
ใช่กินเปลือก
ข้างในทิ้งนะ
มันกินไม่ได้
ข้างในทิ้งไปแล้วก็กินเปลือก
ใช่
มันไม่อร่อยเลยอ่ะ
อ้าว แสดงว่าฝีมือเราแย่ลงเหรอเนี่ย
แย่ที่สุดเลยทำไมเธอทำไม่อร่อยแบบนี้
รอเล่นนะคะใครกินข้างในเปลือกทิ้งไปอ่ะ
พูดแบบนี้คนฉลาดอย่างฉันก็เชื่อนะสิ อ่ะสรุปต้องกินยังไงนะ พอเถอะ ฉันว่าฉันร้อนเกินไปแล้วปิดทุกคนดูสิครับเยลลี่ดื้อๆแบบนี้นะครับอู้เด้งขึ้นมาแล้วทุกคน มีแคนดี้ใส่ นี
อ๋อ popping candy
่ อู้
อืม อืม อร่อยมากเลย
ก่อนเลยเหมือนเป็นเม็ดอะไรสักอย่างนะกิน
โอ้
เนื้อมันหนึบเด้งนี่ของติดสีฟ้าม่วง
นี่เรนโบว์กัน
จัน
อืม
อร่อย ติดใส่ดาวลงไป
อืม
ทุกคนมันเด้งหวานหอมมันรสสตรอเบอรี่
อร่อยมาก เย็นยัง
ยังเลย
หนาวมากเลยนะ
จะกันละเลงได้ซะ ฮะ
โอเค เย็นหรือยัง
ฉันหายใจสู้ลมไม่ได้
อ้าว ติฉันยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
นี่ไงอันสุดท้ายอ่ะ นี่กินไปสิ โอ้โหแค่มันยังไม่หายร้อนสักทีนี่ฉันเป็นอะไรเนี่ยติ
ติเป็นปจดหรือเปล่าวะ
ปจด จะบ้าเหรอฉันเป็นผู้ชายจะเป็นไม่ได้โอ้โหร้อนติร้อนมากเลยเนี่ยติกินของเย็นแล้วก็ไม่หายเย็นสักทีอ่ะ นี่ พัดลมที่ฉันเปิดแต่ละตัว เอ้า เฮ้ยมันพังอ่ะพัดลมทำ ฉันอุตส่าห์จะอวดซะหน่อยวันนี้ทุกคนติเนี่ยมีแฟนหลายคนมากเลยนะดูสิ1 2 3 4 5 6มีตั้ง6คนนะแฟนน่ะน่ารักมากด้วยคนตัวเขียวด้วย <laughs> ยังกับผีเลยอะ
เห็นไหมมันกินไม่ได้เห็นไหม
มันกินได้ทุกคนดูอันนี้นะ 1 2 3 พัดลมกินได้
ก็พัดลมจริงนี่กินไม่ได้สักหน่อย
กินได้ดูเปิด
นิด
เว้ย ใบพัดไม่หมุนน่ะ อุตส่าห์ซื้อมาต้องแพงนะแต่ฉันจะกินให้ดูฉันบอกแล้วว่าอันนี้กินได้พัดลมของจริงห้ามกินนะครับอันนี้ทำมาจากขนมนะครับทุกคนทำมาจากน้ำตาลปั้น
มันแข็งกินไม่ได้อ่ะ
อ๋อโอ้ยไม่ห้ามเลยนะ
เต้มันแข็งกินไม่ได้
นี่ นี่
แล้วใบพัดมันกินได้ไหมอ่ะ
อ่ะลองกิน
เออไม่อร่อยเลยอ่ะ ฟอร์มอ่ะ
พัดลมกินได้ ลองกินปัดตึกตึกปัดตึกตึกโอ้ ให้หนูกินก่อน นี่การพัดลมกินเข้าไป ได้หมดแล้วลูก เคี้ยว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 โอเคเดี๋ยวเราไปตัดขาพร้อมกันเนาะโอเค ใบพัดพัดลมทุกคน อุ้ยมัน spinner เลยอุ้ย
อุ้ย
ใบพัดเปลวทุกคนใบพัดคนละอันโวอ่ะพี่ให้ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะนะครับทุกคนติดกินแล้วครับมีคนกินพัดลมแล้วแกขันติครั้งแรกของโลกนะครับที่ขันติกินพัดลมกินได้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เยอะนะครับใบพัด